สวัสดีค่ะพี่เมย์จาก #IT นะคะ วันนี้จะเป็นคิวตัว Unbox นะคะ ตัว Ultra 8 Pro นะคะ พอดีลูกค้า Request มานะคะ อยากจะให้แกะกล่องเจ้าตัวนี้ให้ดูหน่อยเนาะ โอเคนะคะ ตัวที่เมย์ถืออยู่นะคะ รอบนี้ข้างในจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ตัวกล่องเป็นงานกล่องแข็งนะคะ ตัวนี้ อันนี้กล่องอะที่เมย์ถืออยู่อะทุกคนว่ามันเล็กใช่ไหมแต่งานจริงกล่องใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ตัว body นี่นะคะเขาเขียนมาว่าเป็น 49 นะคะ เดี๋ยวทำรีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวเมย์ทำเป็นตัวแบบ unbox ให้ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ข้างหน้าก็เขียนปกตินะ Ultra 8 Pro นะคะ ตัวนี้ก็จะมีรูปตัวเรือนเนาะ New Style สวยไหม สวย อ่ะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง ฟรึบ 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 อันนี้นะคะ ข้างในก็จะมี tag card ให้ปกตินะคะ ตัวนี้ แต่นี้น้องจะมารูปแบบค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ นี่นะคะ ก็ไปอ่านดูได้ แต่ถ้าใครไม่อยากอ่านก็ค่อยดูติดตามรีวิวจากพี่เมย์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะสอนวิธีการใช้งานให้เนาะ โอเค ข้างในมีเป็นสายนะคะ 1 เส้นนะคะ ตัวนี้นะ แล้วรอบนี้นะคะ เขาให้สายมาเพิ่มด้วยอีก 1 เส้นเอ่ย นี่ อันนี้ของพี่เมย์มีเป็นที่ร้านเป็นสีเขียวหรอ เขียวดำไหม เขียวดำจ้า สวยจัง นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวดำนะจ๊ะ เลิศ อ่ะ เราไปดูตัวเรือนกันดีกว่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเรือนกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะ เมื่อกี้ไม่แอบเห็นว่ามันมีกล่องตัวนี้มาเห็นไหม เอ้ย มันมีสายเนาะ นะคะ ก็คิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าจะใส่ไม่ถูกหรือเปล่า ตอนแรกเมย์ก็งงเหมือนกันนะว่าแบบสายเขาทำมารูปแบบใหม่ไง เห็นไหม มันไม่ใช่แบบ เหมือนแบบเดิมอะ ถ้าแบบเดิมมันจะเป็นสายไนลอนใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนเห็นไหม มันจะมีเป็นแบบเหมือนตะขอให้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ลองใส่ดูนะคะ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมค่ะนะคะ ดันเข้าไปเนาะ แต่ตัวนี้น้องหลังตัวเรือนมีตัวล็อกนะคะ มีตัวที่ล็อกสายให้นะ แน่นมากๆนะคะ หลังจากนั้นอ่ะ ดันให้ดังแกลกนิดนึง บางครั้งก็ไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ก็รู้สึกว่าน้องแน่นเห็นยัง นี่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเมย์ขอเปิดหน้าจอนิดนึง นี่นะคะ แล้วสายตอนแรกมาอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ ตัวนี้เนาะเราสามารถปลดตะขอตรงนี้ได้นะ นี่ดึงออกงี้ นี่เห็นไหม นะคะ น้องก็จะขยายขึ้น ถ้าใครแบบข้อมือใหญ่หน่อยนะคะ ก็ รัดตามตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะ อย่างนี้นะคะ ฟึบงี้เห็นอย่างมันก็จะแน่นตามปกติเนาะหลังจากนั้นนะคะ ตัวตะขอตัวนี้ให้คุณใส่ไปที่ข้อมือของคุณนะ รัดแน่นตรงไหนนะคะ ก็เหมือนรัดแน่นข้อมือแล้วว่าก็ใส่อย่างนี้ได้เลยฟึบเห็นไหม นะคะ แค่นี้เองง่ายไหม ง่ายนะคะ ลูกค้าไม่ทำเป็นทุกคนนะจ๊ะโอเคอะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนแล้วกันนะคะ ตัวรอบๆตัวนี้ อันนี้ก็จะมีปุ่มให้ลำโพงจะอยู่ทางซ้ายนะคะ แล้วก็ตัว body พี่เมย์อยากจะบอกทุกคนว่าไอตัวล็อกสายอะ แน่นมากเลยนะเนี่ย ดูดิ ดึงก็ไม่ค่อยไม่หลุดเลยนะ ไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าทุกคนจำได้มันจะมีไทยที่เป็น ตัวของ W55 W56 อ่ะที่มันมีตัวล็อกมันล็อกแน่นอย่างนั้นเลย แต่ว่าอาจจะล็อกแน่นกว่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไทยใหม่เป็น body แบบ เหมือนลักษณะแบบเป็นรูปแบบใหม่นะคะ ตัวเรือนตัวนี้แล้วถามว่ามีน้ำหนักไหมรอบนี้มีน้ำหนักเนี่ย ยกดูแล้วทุกคนรู้เลยว่ามีน้ำหนักนะคะ เมื่อกี้ลูกค้ามาหน้าร้านก็จัดไปแล้ว1ตัวนะคะ ตัวนี้ถือได้เห็นไหมปุ่มด้านข้างก็จะออกทางแบบสีส้มๆหน่อยเนาะนะคะ ตัวนี้โอเคอยู่ แล้วก็จะมีนะคะ ตัวปุ่มด้านข้างเหมือนกันนะคะ เม็ดมะยมนะคะ เม็ดมะยมแน่นจัง โอเคเลยนะตัวเนี้ยดูดิ เห็นยัง นี่นะคะ แล้วก็มีปุ่มด้านข้าง ตัวนี้ body เป็น 49 นะคะ อันนี้เป็น unbox หมายถึงว่าเราได้มาดูพร้อมๆกันเลยเนาะ สายชาร์จล่ะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูสายชาร์จก่อน สายชาร์จก็เป็น นะคะ ก็ wireless charge เหมือนเดิมนะคะ แท็บชาร์จนะคะ แท็บชาร์จ แท็บชาร์จเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าน้อง สวยหรือเปล่าเนาะนะคะ ด้านบนไม่ใช่ปุ่มเปิดเด้อนะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวด้านข้างเดี๋ยวเป็นปุ่มอะไรเดี๋ยวไม่อธิบายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ เห็นไหมนี่นะคะ ตัวนี้หน้าจอชัดเหมือนกัน เดี๋ยวไม่ทำรีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีนึงเนาะ อันนี้เอาเป็นแบบ unbox ไปก่อนนะคะ เก๋ๆนะ สวยไหม นะคะ ตัวนี้หน้าจอชัดอยู่กว้างอยู่ นะคะ แล้วก็พี่เมย์หมุนให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ ปัดจากบนลงล่างดูซิว่าน้องจะเหมือนตัวอื่นๆหรือเปล่านะคะ บนลงล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ มีหมวดของตัวแบตนะคะ ว่าแบตมีกี่เปอร์เซ็นต์ วันที่เวลาอะไรอย่างนี้นะคะ สถานะของบลูทูธเนาะ แล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่าปัดจากบนลงข้างล่างรอบนี้เป็นอะไร เป็นเกมนั่นเองค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ปัดจากล่างขึ้นบนบ้างนะคะ ว่าน้องมีอะไรเพิ่มเติมมาให้บ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดหน้าจอทางลัดเหมือนกันนะคะนะแล้วก็มีปุ่มบลูทูธนะคะ มีโหมดหน้าตาต่างๆนะคะ ให้เราได้เข้าไปเล่นกันเนาะ ล็อกหน้าจอได้นะคะ รอบนี้จะอยู่ข้างหน้าเลยนะจ๊ะ มีการแจ้งเตือนนะคะ มีพวกวัดคลื่นหัวใจนู่นนี่นั่น แล้วเราสามารถ edit ได้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหม นะคะ หน้าจอก็จะหน้าจอนางได้อยู่นะนะคะ ทุกคนก็สามารถเพิ่มลดฟังก์ชันได้เลยนะคะ ว่าแบบเราอยากจะได้ฟังก์ชันตัวไหน ไม่อยากใช้ตัวไหนก็สามารถกดปุ่มตรงเนี้ยค่ะ จะบวกจะลดก็ได้แล้วแต่เห็นไหมเอาสีแดงอ่ะออกก่อนนะ หมายถึงเราลบออกไปนะคะ แบบนี้เห็นไหมนะคะ น้องก็จะหายไป แล้วคุณต้องการเพิ่มอะไรเข้ามา คุณก็กดปุ่มบวกตรงนี้ เหมือนให้ไม่อยากจะเพิ่มรายการเพลงเข้าไป คุณก็กดปุ่มเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนะคะ แค่นี้เลยน้องก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเขาทำรีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีนึงเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ปัดจากล่างขึ้นบนแล้วใช่ไหมอ่ะปัดจากซ้ายไปขวาหน่อยสิ น้องก็จะมีโหมดหน้าจอเมนูทางลัดมาให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้พี่เมย์รู้ว่าลูกค้าพี่เมย์เล่นเป็นทุกคนนะคะ ต่อไปปัดจากเดี๋ยวนะเมื่อกี้ซ้ายไปขวาแล้วใช่ไหมขวามาซ้ายบ้างนะคะ ก็จะเป็นโหมดการเดินนะคะ โหมดวัดคลื่นหัวใจนะคะ โหมดแจ้งเตือนการนอนหลับหน้าจอชัดมากนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนะคะโหมดฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอที่ให้คุณเหมือนกับมันเพิ่มลูกเล่นมาให้นะคะว่าคุณต้องการให้เอาอะไรไปอยู่ที่บริเวณหน้าจอทางลัด อย่างเช่นเรามีพวกสุขภาพนะคะ การเดินการวิ่งอะไรพวกนี้การ burn หรือตอนนี้นะคะเขาจะเพิ่มเป็นพวกของ Alipay อะไรมาแล้วใช่ไหมในอนาคตเราอาจจะสามารถสแกนจ่ายเงินกับนาฬิกาได้เลยนะ รอหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้ให้ดูอะไรไปแล้วนะ เมื่อกี้ขวาไปซ้ายใช่ไหมขอกดปุ่ม home นิดนึงนะคะ ตัวปุ่มสีส้มตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นโหมดหน้าจอทางลัดไปยังโหมดของ กีฬานั่นเองค่ะ พี่เมย์อยากจะบอกทุกคนว่าตัวนี้กีฬาประมาณ 60 โหมด เล่นไปเลยจ้า ตาแฉะไปเลยนี่ดู เห็นไหม นี่ ขี่ม้ามีจ้า ฟุตบอลมีจ้า เดินวิ่งซิทอัพตีกอล์ฟจ้านะคะ ยกน้ำหนักเอ่ยใดฮุลาฮูปได้นะคะ ปั่นจักรยานเดินวิ่ง ทางวิบากก็มีนะ แบบเหมือนกับปั่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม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 นะคะ ปั่นจักรยานลงภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มวยไทย มวยไทย มวยไทยมีเน่นะคะ แล้วก็มีเป็นพวกกีฬา outdoor นะคะ ข้ามสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากีฬาแต่ละประเภทจะมีการ burn ของแคลอรี่ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราเล่นกีฬาประเภทไหน รอบนี้เขาจัดมาให้ 60 จัดไปเลยค่ะนะคะ จะเล่นกันเล่นไปได้เลยนะจ๊ะ เห็นไหมซิทอัพอะไรก็มีนะคะ ปั่นจักรยานเอ่ยนะคะ เพราะว่าบางกีฬาเนื่องด้วยว่านาฬิกาพวกนี้เขาขายหลายประเทศเนาะนะคะ บางประเทศก็จะมีกีฬาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาทำมาให้คนไทยแล้วด้วยนี่เห็นไหมมีมวยไทยใส่เข้าไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มที่เลยค่ะนะคะ ใช้ฟีเจอร์ใช้ฟังก์ชันพวกนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ เราพาทุกคนเข้าไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะ พี่เมย์กดปุ่ม home ตรงนี้นะด้านข้างนะคะ ตัว body เป็น 49 นะ ทุกคนจะเห็นว่าทำไมหน้าจอมันใหญ่กว่าเดิมเนาะนะคะ ปกติที่ร้านจะมี 45 เดี๋ยวนะ ตอนนี้มี 44 45 แล้วก็ 49 นะคะ ตัวนี้นะกดจึ๊กนะคะ ตัวนี้นี่น้องจะพาไปแบบนี้นี่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิเดี๋ยวพี่เมย์นับให้นะว่ามีน้องมีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันนะคะ ขอไปที่หน้าด้านบนก่อนแล้วกันเนาะนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันแรกนี้ Smart Style ของเรานั่นเองเยอะมาก สวยไหม เยอะเยอะเยอะค่ะ รอบนี้ฟีเจอร์เขาค่อนข้างเยอะเลย เอาใจทุกคนเลยทุกคน แล้วทุกคนดูพี่เมย์ touch screen เห็นไหมขอแตะให้ดูใหม่นะ แตะให้ดูใหม่นะ เยอะมากนะคะ ต่อไป double tap ปุ๊บ นี่นะคะ ก็จะไปอีกโหมดหนึ่งนะ ตัวนี้เราใช้เม็ดมะยมหมุนนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้มืออย่างนี้จะไม่ไปเนาะนะคะ ต้องใช้เม็ดมะยมเท่านั้นจ้า ไฮโซมากนะคะ กด double click หนึ่งที่ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ใช้เม็ดมะยม ตัวนี้ใช้อ่ะ อันนี้ใช้นิ้วได้นะคะ ฟีเจอร์เยอะมากแม่นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวค่อยแนะนำให้อีกทีหนึ่งเนาะว่ามีอะไรบ้างอ่ะหลักๆแล้วกันนะ หลักๆจะมีโหมดของการโทรเห็นไหมนะคะ จะมีโหมดของการโทร contact นะคะ ตัวนี้นะคะตัว message พวกนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้สามารถรับสายได้เลย เหมือนสมมุติแบบมีคนโทรมาปกติแล้วนะคะ เวลาเราเชื่อมเราจะต้องรับจากมือถือใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เวลามันโทรเขาโทรมาเข้ามือถือเรา เราสามารถกดรับตรงนี้ได้เลย มันจะมีปุ่มสีเขียวกับปุ่มสีแดงนะคะ ตัวนี้สามารถรับแล้วก็วางจบได้ภายในเครื่องเดียวได้เลยนะคะ มีโหมดกีฬานะคะ โหมดของการนับก้าวเดิน การแจ้งเตือนการนอนหลับวัดนู่นวัดนี่ออกซิเจนนะคะ มีโหมดcontrol ไฟล์เพลงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้หลังจากการเชื่อมต่อไปแล้วเนาะ ค้นหาโทรศัพท์การแจ้งเตือนการทานน้ำนะคะ ตัวนี้มาเป็นไอคอนใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะนะคะ ไปเล่นเอาเองได้เลยนะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของปฏิทิน ปฏิทินเต็มจอมาก เต็มจอจริงๆ เห็นไหมทุกคนดูดิ นี่นะคะ ก็เต็มจอกันไปเลยสิจ๊ะ แล้วก็เลื่อนได้นะคะ มีโหมดของการ setting พวกนี้ก็จะมีให้เนาะ ตัวนี้มีหลายภาษา ภาษาไทยนะคะ ตัว body ที่ร้านจะมีเป็นเครื่องภาษาไทยนะคะ มีภาษาไทยให้ด้วยนี่ กดเข้าไปได้เลย ทุกตัวสามารถเช็คนะคะ รุ่นของตัวเครื่องได้เลยนะ นี่เห็นไหมมีภาษาไทยให้ด้วยนะคะ โอเค ต่อไปมี password ให้นะคะ มี restart มี shutdown มีคืนค่าโรงงาน แล้วก็สไตล์สำหรับใครที่ไม่อยาก tap คลิกนะคะ ตัวนี้นะ คุณก็สามารถกดเข้ามาที่สไตล์ตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยว่า คุณอยากจะให้น้องเป็นตารางหรือเป็นยังไงอย่างนี้ก็ลองเล่นดูนะคะ โอเค ต่อไปพี่เมย์กด tap อีกทีนึงปุ๊บ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งหน้าจอสวยนะ นี่เห็นไหมอ่ะพี่เมย์ให้ดูนะ เลิศไหมเลิศ สวย พี่เมย์ชอบไอคอนตัวนี้มากเลยอะที่วัดออกซิเจนอะนะคะ ตัวนี้ชอบมากชอบมาก แล้วก็มีโหมดของตัวนี้นะคะ เห็นไหม เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขนี่คือจิ้มจิ้มติดทุกตัวเลย เลิศ จิ้มติดทุกตัวชอบชอบนะคะ แล้วก็จะมีโหมดฝึกการหายใจสำหรับตอนนี้นะคะ ที่เจอกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไปฝึกการหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ตัวเองมีสมาธิมากขึ้นนะคะ เดินเหินอะไรได้หมดนะคะ นี่นะคะ มีโหมดนะคะของการเปิดพลิกข้อมือได้นะคะ แล้วก็จะมีเกม พี่เมย์แอบบอกก่อนว่าสาวกคนไหนที่ชอบเล่นเกม ตัวนี้รอบนี้ body 49เล่นเกมเล่นไปเลยค่ะ หน้าจอสวยมาก เนี่ยเห็นไหม คือเขย่าเป็น <laughs> อุ้ยเขามีตัวนี้ให้ด้วยเห็นยัง นี่เขย่าเลยเขย่าเลยเล่นได้ค่ะนะคะ ลองไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะ อ่ะนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกบ้างกด double click หนึ่งที่ฟึบนี่นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปทำรีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีหนึ่งสอนวิธีการใช้งาน ตัวนี้ใช้ไม่ยากค่ะ ใครเคยมีพื้นฐานการใช้ ตัวของ Ultra อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเล่นตัวนี้ต่อเนื่องได้เลย แต่ตัวนี้ฟีเจอร์เขาจะมีเยอะกว่าเนาะนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ อันนี้สวยนะ อันนี้ดูแบบผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะคะ เนี่ยหมวดการแจ้งเตือนการนั่งนาน นั่งนานเกินไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ สวยเนาะนี่นะคะ แจ้งเตือนดื่มน้ำแจ้งเตือนนะคะ มีหมวดของ setting ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่เขาแค่เปลี่ยนรูปแบบนะคะ ให้เราเล่นได้เพลินขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทางโรงงานก็แจ้งมาว่าตัวนี้สวยตัวนี้ลำโพงชัดนะคะถ้าไงก็ลองฝากพิจารณาอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวมีทำวิดีโอตัวเต็มไปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกคนจะรอชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่เมย์ไม่ได้มาเจอทุกคนนานมากคิดถึงมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP ตัวเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ ไปละค่ะ